ในยุคที่เทคโนโลยีก้าวหน้าอย่างไม่หยุดแล้วนะครับ แน่นอนว่าการใช้นวัตกรรมกับเรื่องสุขภาพเป็นสิ่งที่เป็นไปได้นะครับ หลากหลายองค์กรนะครับก็จะลงทุนกันเพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆให้ออกมาจรรโลงโลก และวันนี้ฮะเราจะมาเจาะลึกกันหน่อยว่าบริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัดมหาชน หรือตัวย่อที่คนรู้จักกันดี BDMS นะครับได้ลงทุนในนวัตกรรมใดกับ Health Tech Startup ไหนบ้างนะครับ วันนี้เราอยู่กับดรพัชรินทร์บุญยรังสรรค์นะครับ ผู้ช่วยประธานฝ่ายนวัตกรรม องค์กรยั่งยืนของ BDMS ด้วยนะครับเพื่อจะพูดคุยกันว่าการลงทุนในครั้งนี้สะท้อนอะไรให้กับเครือ BDMS บ้าง สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ดรแคทนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้เราเจอกันบ่อยหน่อยนะฮะ
ค่ะ
วันนี้อยากจะถามถึงเรื่องของการลงทุนในธุรกิจสตาร์ทอัพที่ทาง BDMS เนี่ยประกาศไปแล้วว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยใช้เงินลงทุนไป 1,500 ล้านบาท
ค่ะ
เพื่อจะพัฒนานวัตกรรมต่างๆออกมา ไปถึงไหนอย่างไรแล้วครับ
ถ้าในช่วงปีที่ผ่านมานะคะ จริงกลุ่มที่เราลงทุนไปแล้วเนี่ยจะเป็น 3 กลุ่มใหญ่ๆเลย กลุ่มแรกคือกลุ่ม telemedicine
ครับ
กลุ่มถัดมาก็จะเป็น biotech
อืม
กลุ่มที่ 3 เลยเป็นกลุ่ม AI
โอ
ซึ่งจริงๆถ้าจะว่าไปแล้ว
้
AI เนี่ยความที่ด้วยเทรนด์ด้วยทุกๆอย่างในปีนี้พูดถึงเรื่องของ AI เป็นหนึ่งในสิ่งที่ทุกคนตื่นตัวมาก
มา ถูกต้องฮะ
ก็เลยกลายเป็นว่า AI เองเนี่ยเป็น นวัตกรรมที่ มี Product ที่มีความหลากหลายในปีนี้ในเรื่องของการลงทุน
สามส่วนนี้เป็นเรื่องใหม่ทั้งสิ้น
ใช่ค่ะ
telemedicine ก็รักษาทางไกล
ค่ะ
ซึ่งพอเทคโนโลยี 5G เข้ามานี้มันเป็นไปได้ การจะเห็นความคมชัดสูงในระดับที่เรียกว่าคนละซีกโลกก็เป็นไปได้แล้วด้วยอินเทอร์เน็ตวันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนเรื่องของ AI ไม่จับเทรนด์นี้ไม่ได้จริงๆนะฮะยังไงปัญญาประดิษฐ์มาแน่นอน
ค่ะ
ทีนี้มีเกณฑ์ในการพิจารณาบริษัทที่จะเข้ามาผ่านเกณฑ์ตรงนี้ยังไงได้บ้างฮะ
ค่ะ อันที่หนึ่งเลยค่ะ จริงๆแล้ว เทคโนโลยีหรือนวัตกรรมทางการแพทย์เนี่ยเป็นตัวที่ถูกใช้งานอยู่
อืม
ในปัจจุบัน อันที่หนึ่งคือเพื่อช่วยให้เกิดความปลอดภัยของผู้ป่วยมากยิ่งขึ้น
ครับ
อันที่สองคือเพิ่มประสิทธิภาพให้กับคนทำงาน หรือช่วยลด
อืม
workload ของบุคลากรทางการแพทย์
อืม นี่
สองเรื่องนี้เป็นเรื่องหลักๆของตัวที่เราดูอยู่สำหรับนวัตกรรมที่เราจะเลือกเข้ามาใช้
อ่า
ในกระบวนการ ของการให้บริการ
ฮะ
ทีนี้อีกส่วนหนึ่งเนี่ยจริงๆความที่ BDMS ไม่ได้ดูเฉพาะโรงพยาบาลนะคะ เราจะมีทั้งโรงงานยา มีทั้งกลุ่มของการให้บริการทางด้าน ห้องทดลองผลแลบต่างๆแล้วเนี่ย
โอ้ฮะ
ในนวัตกรรมกลุ่มหลังเนี่ยค่ะก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่มีความหลากหลายเพิ่มมากขึ้นทำให้เรื่องของนวัตกรรมเหล่านี้ที่เราจะเลือกเข้าสู่กระบวนการของการลงทุนมีเพิ่มมากขึ้น
โอ้ดีเลยนะฮะที่ผ่านมาเลือกใครไปแล้วบ้างฮะที่ลงทุนอยู่ทุกวันนี้
ค่ะ ถ้าที่เรารู้จักกันดีเลยนะคะ
อืม
กลุ่มของ telemedicine ก็จะเป็น อูกา
อูกาอ๋อเกี่ยวกับจิตวิทยา
อูกาที่เป็น mental health อีกตัวหนึ่งจะเป็น spin off ของ BDMS เองก็คือ BD ที่เป็น telehealth platform ที่เป็น ecosystem อันนี้อยู่ในขั้นตอนของการพัฒนาเพื่อที่จะ
อ๋อ
go to market
ก็คือใช้มือถือหาหมอได้
ใช่ค่ะ ถัดมาจะเป็นกลุ่มที่เราพูดถึง biotech เราเคยคุยกันถึงเรื่องของบริษัทเทคโนโลยีที่ชื่อ MyNeed ที่เป็นเข็มเล็กที่ใส่ยาเข้าไป
อืม
แล้วก็
ครับ
ยาสามารถซึมผ่าน ใต้ผิวหนังเข้าไป
อา
อันนั้นก็เป็นหนึ่งในตัวที่เราลงทุนไปแล้ว
อา
กลุ่มของ Biotech อีกกลุ่มหนึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการที่กำลังพิจารณา น่าจะเป็นการเติบโตของประเทศไทยในอนาคตได้ซึ่งอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตอุบไว้ก่อนจนกว่าเรา
ครับ ได้เลย
จะมั่นใจนะคะ แล้วก็กลุ่ม
นี่
AI ที่เป็นหลักๆ ก็จะเป็น Inspecta หรือ Percepta ที่ทำเรื่องของการอ่านผลทางด้านภาพรังสี
อา
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็น Cariva Cariva ก็เป็น
อืม
AI ที่ช่วยในเรื่องของ Preceptor ทางด้านการแพทย์ช่วยในเรื่องของการวินิจฉัย
ครับ อืม
ช่วยในเรื่องของการ record ผลต่างๆ หรือแปลผล
อืม อืม
แลบกับผล genetic
ครับ
สองตัวนี้ก็จะเป็น AI ที่มีความโดดเด่นของปีนี้ที่
นี่
มีการพัฒนาเพิ่มเติม ซึ่งตัว Percepta เองนะคะ นอกจาก chest X-ray แล้วที่เขาทำมา
ครับ
4-5 ปีแล้วเนี่ยค่ะ ตอนนี้เขาเพิ่มเป็นแมมโมแกรมที่ดูเรื่องของเต้านม
ครับ ครับ
แล้วก็ CT Brain อยู่ใน pipeline ที่พัฒนาในปีหน้า
ฮะโอ้จริงๆแล้วสองกลุ่มนี้ก็คือทั้ง
ค่ะ
Cariva แล้วก็ Perceptra เนี่ยผมเคยเจอแล้วแล้วผมก็รู้ว่าโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
advance มากๆลด load แพทย์เอาง่ายๆช่วยตรวจวินิจฉัยโรคแล้วเนี่ยแพทย์ก็ไม่ต้องเขียนprescription
ค่ะ
หรือว่าใบสั่งยาเองด้วยมันจะฟังเสียงปุ๊บแล้วก็ช่วยเอาข้อมูลเบื้องต้นมาให้แพทย์เนี่ยได้ทำงานเร็วขึ้นแต่ไม่ได้ไม่มีแพทย์เลยยังคงมีแพทย์อยู่
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้มาช่วยเสริมทำให้ธุรกิจของกรุงเทพดุสิตเวชการแกร่งขึ้นไหมฮะ
เป็นตัวช่วยค่ะ จริงๆจะว่าไปแล้วเนี่ยวันที่เราเติบโตมากขึ้นเนี่ย
อืม
การทำงานที่ต้องใช้คนนะคะ
อืม
มันจะเป็นปัญหาหลักๆที่ทำยังไงที่จะ เราให้บริการมากขึ้น
ครับ
จำนวนคนไข้มากขึ้นแต่ขณะที่บุคลากรเราไม่ได้เพิ่มตามนั้น
ครับ
ดังนั้นกลุ่มของ AI ทั้งหลายเนี่ยค่ะ
อืม
ที่เป็นตัวช่วยหรือผู้ช่วยเนี่ยเรามองว่าเขาเป็นผู้ช่วยที่ลด workload
ครับ
ขณะเดียวกันเพิ่ม efficiency แล้วก็ความแม่นยำในกระบวนการทำงานของเรา
อา โอ้โฮ น่าสนใจมาก อันนี้ก็ถือว่าทำให้บุคลากรทางการแพทย์ทำงานสบายขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ
และตั้งใจจะคืนทุนภายในกี่ปีครับในแต่ละตัว หรือคืนทุนหรือยังครับ
คือจริงๆแล้วอันนี้พูดยากเหมือนกันนะคะในแง่ของการคืนทุน เพราะว่ารันเวย์ของบรรดา Health Tech เนี่ยเขายาวมากเลย กว่าเขาจะได้ ถึงจุดที่เขาดูแลตัวเองได้หรือเลี้ยงตัวเองได้
ครับ
จริงๆแล้ว 5 ปีเนี่ยเรายังมองไม่เห็นเรื่องของการคืนทุนได้ในลักษณะนั้นแต่ส่วนหนึ่งที่เป็น
อืม
indirect เลยหรือจริงๆแล้วเป็นประโยชน์หลักๆของเราเลยคือ
อืม
การที่เรามีของใช้และได้ใช้
ครับ
นวัตกรรมหรือเทคโนโลยีเหล่านี้ในกระบวนการทำงาน ซึ่ง
อืม
อันนั้นเป็นประโยชน์โดยตรงของเรามากกว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถที่จะช่วยให้คนทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยไม่ต้องเพิ่มจำนวนคนนะคะ
อืม
เราเรียกว่านั่นคือการคืนทุนของเราก็ได้
อาจริงจริงเพราะว่าต้นทุนของกิจการไม่เพิ่ม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าใส่เงินตรงนั้นเนี่ยไปกับผู้พัฒนารายใหม่ๆ
ค่ะ
เขาจะได้มีโอกาสสร้างธุรกิจให้เติบใหญ่ต่อไป
ใช่ค่ะ
โอ้เป็นมุมมองที่มีแต่จะบวกทั้งนั้นเลยทั้งที่ทุกวันนี้อาจจะยังไม่ได้เห็นจุดคืนทุนของเงินลงทุน
แบบนั้น
1,500 ล้านที่ไปใส่ในบริษัทสตาร์ทอัพ แต่ทั้งนี้ก็จะเหมือนจะมีบริการเพิ่มใช่ไหมทำให้ลูกค้ารู้ว่าอ๋อเดี๋ยวนี้สามารถ
ค่ะ ใช่
สแกนได้แล้วนะแมมโมแกรมวินิจฉัยโรคอะไรต่างๆอืม
ใช่ค่ะจริงๆแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยในกระบวนการที่บางส่วนแล้วถ้าไม่จำเป็นต้องเข้ามาในโรงพยาบาลเนี่ยระบบของ tele เนี่ยจะมาช่วยประกอบในกระบวนการให้บริการ
อืม ครับ
ดังนั้นในเรื่องของ tele หมายถึงการแพทย์ทางไกลเนี่ยเราให้บริการทั้งระหว่างแพทย์กับคนไข้
อืม
ระหว่างแพทย์กับแพทย์เราก็ใช้ระบบนี้ด้วยเหมือนกัน
ครับ
ดังนั้น แต่ดั้งแต่เดิมของเรานะคะระหว่างแพทย์กับแพทย์โรงพยาบาลต่อโรงพยาบาลเนี่ยเราใช้ tele มาแล้ว เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้คุ้นเคยในระบบของการเป็นแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันในหน้าจอแต่มันจะเป็นเหมือน
จริง เป็นเว็บแอปพลิเคชัน
ประมาณนั้นค่ะ
เปิดเบราว์เซอร์นี่แหละแล้วก็เห็นเลย
ค่ะแล้วก็คุยกันระหว่างแพทย์
อืม
คือแต่เดิมถ้าสมมติว่าเราจะต้องไปใช้ Zoom ใช้ MST เพื่อการคุยกันเนี่ย
อา ฮะ
จริงระบบจัดเก็บข้อมูลต่างๆนานาเนี่ยมันจะไม่อยู่ในระบบที่เดียวกันการเชื่อมต่อของการทำงานมันก็จะมีความขาดตอนหรือ connectivity ไม่ได้
จริง อา
ซึ่งตัวนี้เองถ้ามองว่า
ครับ
process ของการทำงานมันถูกปรับใหม่ด้วยระบบเหล่านี้ค่ะ
อืม อืม
ก็นับว่ามันเป็นประโยชน์ในภาพรวมๆขององค์กรในแง่ของการทำงาน
เห็นด้วยเลย
ถ้าวันนี้เองเนี่ยการแพทย์ทางไกลสมมติว่าจะผ่าตัดคุณหมอเนี่ย tele เพื่อที่จะเข้าไปดูการผ่าตัดในห้องผ่าตัดโดยอาจารย์
ครับ
ของคุณหมอที่ผ่าตัดอยู่ที่ปลายทาง อันนี้ก็เป็นหนึ่งในกระบวนการที่เราใช้การแพทย์ทางไกลในการบริหารจัดการ
ใช่ จริงเลย
ซึ่งหมายความว่าเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยค่ะขึ้นอยู่กับว่าเราจะออกแบบตัวของ business model ให้มันออกมาเป็นยังไง
อืม
หรือให้บริการแบบไหนหรือ work process แบบไหนถึงจะเป็นความคุ้มค่า
เห็นด้วยเลย
กับความคุ้มทุน ประเด็นที่2ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ใช่ VC ที่ลงทุนเพื่อแสวงหากำไรจากบริษัทเหล่านี้
ทันที อืม
เรามองว่า เม็ดเงินเหล่านี้ลงไปเพื่อที่จะได้ใช้สอยได้ใช้งานจากนวัตกรรมหรือสิ่งที่เราลงทุนไป
อา แทนการนำเข้าหรือซื้อจากต่างประเทศ
ใช่ค่ะใช่แบบนั้นเลย
ส่งเสริมคนในประเทศดีกว่า
ใช่ค่ะ
โอ้พอขออนุญาตปรบมือเลยเพราะว่า
ขอบคุณค่ะ
การลงทุนส่วนใหญ่ของ VC เนี่ยจะพูดถึงการคุ้มทุนภายใน3ปี5ปีเผลอๆอาจจะ10ปีแต่ตรงนี้ดรแคทสื่อสารทั้งหมดออกมาคือไม่ได้แปลว่าจะต้องรีบเอาเงินมาคืน
ค่ะ
แต่สิ่งที่ BDMS ได้แน่ ก็คือได้นวัตกรรมของคุณเนี่ยมาออกบริการมาออก
ค่ะ
service ใหม่ๆ ให้กับ ทั้งบุคลากรแล้วก็ทั้งคนไข้ด้วย
ค่ะ ค่ะซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้เองเนี่ยจะเห็นว่าเราไม่ได้ลงกับสตาร์ทอัพ จำนวนเยอะหรือหลายบริษัทนะคะ
ทั่วไป ครับ
เราลงตัวที่เรามั่นใจ
อืม
ว่าเราจะใช้งานเขาและขณะเดียวกันเขาช่วยในแง่ของการป้องกันความเสี่ยงต่างๆที่จะเกิดขึ้นให้กับเราได้ด้วย
โอ้น่าสนใจมาก
จริงๆวันนี้ความที่ นวัตกรรมทางการแพทย์เนี่ยถูกรับรู้อย่างจำกัด
อืม
โดยผู้ใช้ก็คือบรรดาบุคลากรทางการแพทย์ดังนั้นวันนี้เองอะค่ะทำยังไงให้คนได้รับรู้ว่านวัตกรรมเหล่านี้มีอยู่ในประเทศเราซึ่งอันนั้นก็จะเป็น
ครับ
สาระสำคัญของเราด้วยเหมือนกันว่าเราจะสื่อสารเรื่องนี้ออกไปยังไงให้คนรู้และเข้าใจ
จริง โอ้ แต่วันนี้ดร.แคทสื่อสารได้ดีมากทำให้ผมเข้าใจแล้วว่าวิสัยทัศน์ในการลงทุนของกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัดมหาชนหรือ BDMS เนี่ยคิดแบบนี้เพื่อให้ได้สินค้าและบริการที่ตรงใจตอบโจทย์ผู้คนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเลยทำให้องค์กรก้าวเข้าสู่ยุคของ AI ได้อย่างกระฉับกระเฉง การสร้างนวัตกรรมทั้ง 3 แกน Telemedicine Biotech แล้วก็ AI ภายใต้การดำเนินการของ BDMS นะครับทำให้ยกระดับอุตสาหกรรม แล้วก็ที่สำคัญนะพัฒนาแวดวงสาธารณสุขไทยได้อย่างดีจริงๆครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ร่วมพูดคุยกัน
ขอบคุณค่ะ
และอย่าลืมติดตามนะครับว่าการลงทุนของกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัดมหาชน จะไปลงในสตาร์ทอัพหรือ Health Tech ตัวไหนต่อนะครับ ติดตามให้ได้ครับ